สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับพบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับสอนวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะครับระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับก็จะมีนะครับหนึ่งนะครับหน้าที่ของระบบย่อยอาหารนะครับสองนะครับโครงสร้างของระบบย่อยอาหารนะครับสามการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับ หน้าที่ของระบบย่อยอาหารนะครับ ก็จะย่อยอาหารนะครับที่รับประทานเข้าไปให้แตกตัวและมีขนาดเล็กนะครับกลายเป็นสารอาหารและถูกดูดซึมไปใช้ประโยชน์ในร่างกายนะครับ โครงสร้างของระบบย่อยอาหารนะครับหนึ่งนะครับปากนะครับสองหลอดอาหารนะครับสามกระเพาะอาหารนะครับสี่ลำไส้เล็กนะครับห้าลำไส้ใหญ่นะครับหกตับนะครับก็จะมีระยะทางยาวประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมตรนะครับ มาดูนะครับปากนะครับทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับปากก็จะประกอบไปด้วยนะครับฟันนะครับลิ้นนะครับแล้วก็ต่อมน้ำลายนะครับ ฟันนะครับมีหน้าที่กัดฉีกและบดอาหารชิ้นใหญ่นะครับให้เล็กลงนะครับ ลิ้นนะครับก็จะมีหน้าที่นะครับผลักอาหารไปด้านหลังนะครับเพื่อกลืนอาหารลงไปนะครับ ต่อไปนะครับต่อมน้ำลายก็จะขับเอนไซม์นะครับอะไมเลสนะครับทำให้อาหารอ่อนนุ่มขึ้นย่อยง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ หลอดอาหารนะครับหลอดอาหารก็จะมีหน้าที่นะครับกล้ามเนื้อในหลอดอาหารนะครับจะหดและคลายตัวนะครับเพื่อดันอาหารให้เคลื่อนที่ไปสู่กระเพาะอาหารนะครับก็จะมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ต่อไปนะครับกระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็จะมีรูปร่างคล้ายอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัว J นะครับ ก็จะมีหน้าที่นะครับเป็นส่วนของทางเดินอาหารนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีต่อมสร้างน้ำย่อยนะครับทำหน้าที่ย่อยอาหารนะครับให้มีขนาดเล็กลงนะครับอาหารประเภทโปรตีนนะครับเช่นนะครับเนื้อสัตว์นมนะครับ ต่อไปนะครับตับนะครับ ตับก็จะมีหน้าที่นะครับผลิตน้ำดีบวกกับน้ำย่อยนะครับส่งไปที่ลำไส้เล็กนะครับตอนต้นนะครับเพื่อช่วยย่อยนะครับไขมันขนาดใหญ่นะครับให้แตกตัวเป็นเม็ดขนาดเล็กนะครับ ต่อไปนะครับลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กก็จะมีหน้าที่นะครับย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนและไขมันให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ดูดซึมสารอาหารที่ผ่านการย่อยนะครับ ผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดนะครับไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เป็นบริเวณที่ดูดซึมอาหารเกือบทั้งหมดนะครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมีการย่อยที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับลำไส้ใหญ่นะครับ ลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่นะครับดูดน้ำแร่ธาตุนะครับและสารอาหารบางส่วนนะครับกลับเข้ากระแสเลือดนะครับเพื่อไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะส่งกากอาหารนะครับที่เหลือส่งไปที่ลำไส้ตรงนะครับเพื่อขับถ่ายออกภายนอกนะครับร่างกายต่อไปนะครับ เรื่องน่ารู้นะครับระยะเวลาการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ในปากนะครับจนเป็นกากอาหารออกสู่ร่างกายผ่านทางทวารหนักนะครับระบบย่อยอาหารต้องใช้เวลาการทำงานนานประมาณ สิบหกถึงยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับซึ่งอาจทำงานอยู่ในกระเพาะอาหารประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับทั้งนี้จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ วิธีการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับหนึ่งนะครับไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับเช่นเผ็ดเกินนะครับเปรี้ยวเกินนะครับอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะครับสองนะครับเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับสามรับประทานผักและผลไม้เป็นประจำนะครับสี่นะครับดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะครับห้านะครับรับประทานอาหารให้ครบทั้งสามมื้อและตรงเวลานะครับหกนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับเจ็ดนะครับรักษาฟันให้แข็งแรงนะครับ แบบฝึกหัดนะครับมาสเตอร์ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับห้าข้อนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์นะครับ